สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วกับคุณครูอมรรัตน์ คำก้อนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั่นเองนะคะ ค่ะและ แผนภาพโครงเรื่องคืออะไร แผนภาพโครงเรื่องนะคะก็คือการเขียนแสดงให้เห็นโครงเรื่อง ทั้งหมดโดยรวมของเรื่องนั่นเองนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะจับใจความสำคัญของเรื่องนั้นให้มันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ยนะคะเทคนิคง่ายๆเลยก็คือนักเรียนจะต้องรู้จักการตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามนั่นเองคำถามก็คือง่ายๆเลยใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและเราก็ตอบว่าอ้าวใครก็คือตัวละครในเรื่องนั่นแหละที่นักเรียนอ่านใช่ไหมคะมีสถานที่คือที่ไหนนะคะแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะมีผลเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะแล้วเราเนี่ยก็จะนำคำตอบที่เราได้ตั้งคำถามเนี่ยนะคะมาเขียนเป็นแผนภาพโครงเรื่องนั่นเองค่ะ และนี่คือหัวข้อของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะจะ อยู่ในใบงานที่คุณครูได้แจกกับนักเรียนไปนะคะว่าแผนภาพโครงเรื่องเรื่องอะไรใครก็คือตัวละครนั่นเองนะคะฉากก็คือสถานที่หรือว่าเวลาที่เกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์ เหตุการณ์เนี่ยสามารถมีได้หลายเหตุการณ์อยู่ที่ความสั้นยาวของเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะถ้าเนื้อเรื่องมีความยาวมากมันก็อาจจะมีหลายเหตุการณ์หน่อยอย่างนี้นะคะและผลสุดท้ายเป็นอย่างไรและนักเรียนได้ข้อคิดอะไรนะคะ โดยในวันนี้นะคะกิจกรรมของการฝึกคิดฝึกอ่านนะคะคือ ให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนั่นเองนะคะก็ที่เราได้เรียนไปชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะคือคุณครูมีทั้งเล่าให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้นักเรียนกลับไปอ่านเองนะคะและเราก็นำเรื่องที่เราอ่านนี่แหละค่ะในวันนี้นะคะมาเขียนเป็นแผนภาพโครงเรื่องค่ะนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะคะที่ช่อง YouTube ของครูอมรรัตน์ คำก้อนได้เลยนะคะคุณครูจะมีสรุปเนื้อเรื่องย่อๆก็นั่นแหละค่ะถือว่าเป็น คำใบ้นะคะที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะคุณครูขอฝากคำคม คำคมนี้ไว้นะคะที่บอกว่าการอ่านทำคนให้เป็นคนโดยสมบูรณ์นะคะโดยนักปรัชญาชาวอังกฤษนะคะที่ชื่อว่าฟรานซิสเบคอนนั่นเองค่ะเพราะการอ่านนะคะเป็นการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดนะคะจะพัฒนาคนเราเนี่ยให้มีความรู้นะคะและมีประสบการณ์นั่นเองการอ่านนะคะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะกลับไปอ่านใหม่นะคะงานของเราต้องเกิดจากการอ่านนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้นะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ